เออวันนี้มามีสองเรื่องเรื่องแรกก็มาติดตามคดี นะครับเขาก็จะรายงานว่าเราก็ได้ทำอะไรไปแล้วบ้างตำรวจนะนะครับนะนะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่ว่าก็มาชี้เป้าแล้วก็ นำพยานต่างๆมาเบิกความประเด็นเพิ่มเติมที่จะทำให้ ข้อเท็จจริงในคดีนี้มันชัดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องคนจ้างวานแล้วก็ คนยิงนะครับเพราะนั้นก็มีสองประเด็นครับ
ณวันนี้ถือว่ามีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องภาพของคนยิงญาติเขามีการชี้เป้าเพิ่มเติมลงไปชัดเจนมากขึ้นหรือยังครับพี่
คือคือภาพคนยิงอะไรต่างๆเหล่านี้ตำรวจเขามีอยู่แล้ว นะเขามีอยู่แล้วนะฮะเขาค่อนข้างชัดชัดพอสมควรแล้วเพียงแต่ว่าก็จะมา เชื่อมโยงถึงเรื่องคนจ้างวานนะครับแรงจูงใจต่างๆอะไรพวกนี้ให้ให้มันมันมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนะ
สรุปญาติเขาคุ้นไหมครับคนยิงเนี่ยหนึ่งในสองคุ้นไหม
เอออันนี้อันนี้ก็ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่านะฮะนะครับก็ยังอยู่ในสำนวนเพราะว่ามันเร็วๆนี้มันจะต้องออกหมายจับอะไรต่างๆนะนะครับนะครับ
หมายจับนี้น่าจะมีกี่คนครับพี่เดช
มันก็น่าจะมีผู้ผู้ร่วมกระทำความผิดมันก็มากจากมากกว่ามากกว่าสามคน นะครับนะ
กรอบของตำรวจตอนนี้เป็นคนใกล้ชิดหมดเลยไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องปัญหาครอบครัวเป็นหลัก นะน่าจะน่าจะเป็นเรื่องปัญหาครอบครัวอ่าส่วนใครจะเกี่ยวข้องนั้นก็รอพยานหลักฐานตอนนี้ไอ้พยานหลักฐานในพื้นดินเนี่ยมันจบแล้ว เหลือแต่พยานหลักฐานในอวกาศในในอากาศ พอมาเชื่อมโยงกันอะไรต่างๆแล้วมันก็จะชี้ชัดว่า ใครน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
คดีนี้จะไปซ้ำรอยคดีเอ็กซ์จักรีหรือเปล่า
ก็ก็มีความใกล้เคียงนะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกันสเป๊ะมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ต้องต้องต้องสอบเพิ่มวันนี้ก็เอามาหมดนะทั้งหลวงพ่อทั้ง แม่ผู้ตายนะแล้วก็บุคคลที่ไปถ่ายรูปศพอะไรต่างๆบุคคลที่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความขัดแย้งอะไรต่างๆก็มาสอบให้ชัด นะขัดแย้งอะไรเรื่องอะไรต่างๆเอาให้ชัด นะครับเพราะว่า ฐานความผิดมันโทษถึงประหารชีวิตเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสอบให้ชัดเจนครับให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
ใน ในมุมที่มหาสารคามครับข้อมูลเป็นการเสียชีวิตด้วยตัวเองหรือถูกฆาตกรรม
ก็ก็วันนี้ท่านท่านผู้กำกับสืบก็มาด้วยนะฮะของมหาสารคามก็มานะท่านก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ตะกี้ก็ได้คุยกันเขาก็ดำเนินการไปเยอะแล้วนะในส่วนนั้นก็มีการสอบพยานใครมานั่งกินเหล้าบ้างใครซื้อเหล้าใครชงเหล้าอะไรต่างๆก็รายละเอียดก็เยอะแล้วเรื่องศพเรื่องอะไรต่างๆสับปะลงปะเลอสืบไปเยอะฮะวันนี้ท่านผู้กำกับสืบที่ที่มหาสารคามก็มานะ
ตำรวจให้น้ำหนักไปทางไหนครับที่มหาสารคาม
เออเขาต้องเอามารวมกับที่นี่เพราะที่นั่นมันยังขาดศพแล้วก็เรื่องการชันสูตรพวกกระดูกอะไรพวกนี้มันยังยังไม่ได้ผล นะนะครับ
การชันสูตรกระดูกครับมันจะสามารถชี้ชัดอะไรได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับนะครับ
มันมีความชัดเจนเรื่องสัปดาห์หน้าไหมคะว่าจะมีการออกหมายจับ
ก็